กลับเข้าสู่รายการสาระแนครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะพบกับแขกรับเชิญของเรานะครับเรามีช่วงล้อโฆษณามาฝากครับ
หลังจากที่ประสบความสำเร็จมากในการล้อโฆษณามนุษย์ทองคำไปแล้วนะครับคราวนี้เขาอยากให้เราล้ออีกครับ
ครับผม
คราวนี้เป็นอะไรอะครับ
วันทูคอโปรฮีโร่นะครับจะฮาแค่ไหนอะไรยังไงไปดูตัวจริงแล้วก็ตัวล้อกันเลยครับ
วันทูคอลขอเสนอโปรฮีโร่รวมพลัง3 บาท คุยได้ตั้ง5 นาที คุณโทรได้ไม่จำกัดช่วงเวลา โทรได้ไม่จำกัดเครือข่าย
สู้ไม่ได้
วันทูคอลขอเสนอโปรฮีโร่
ไม่เหลือโตแค่นี้เองวะ
มาแล้วเลยไอฮีโร่ไปเต็มบาท
ลุย โอ้ยไม่ไหวแล้วฝากไว้ก่อนเถอะกลับไปกินนมก่อนแล้วเจอกัน
ใครก็ได้ช่วยด้วยเอาแบบเต็มบาทนะ
ไม่ต้องห่วง
พวกเรามาช่วยแล้ว
คิดว่าจะสู้ฉันได้เหรอ
ต้องลงพลัง3 บาทถึงจะปราบมันได้
แล้วทำยังไงอะรวมกันก็ได้แค่2 บาทเองอะ
ไม่ต้องห่วงนี่
รวมพลังฮีโร่3 บาท
คุยได้ตั้ง5 นาที
กำแพงเครือข่าย
ไอ้หรอ
จอยเดินนี่หน่อย
ไม่จำกัดเครือข่าย
สู้ไม่ได้ไปดีกว่า ต้องเจอข้านี่
ถ้าทางจะสู้มันไม่ได้ต้องนี้เลย นี่ระเบิดแล้วกลายเป็น
นาฬิกา
ไม่ใช่นาฬิกาเป็นอะไร
อ๋อเวลา
ถูกต้องรวมกันเป็นระเบิดเวลา
ไม่จำกัดช่วงเวลา